ถึงเวลาแล้วเราก็เลยรีบเปลี่ยนไปหน้าต่อไปก่อน
อือฮึ อ๋อโอเค ผลบวกอนุกรมอนันต์อืม อนุกรมอนันต์ คือสามกำลัง n ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันคือสามกำลังหนึ่ง สามกำลังสอง สามกำลังสามแต่เป็นเศษส่วนนะ ข้อนี้เหมือนข้อก่อนหน้านี้เดะเลย ใช่ป่ะเหมือนข้อก่อนหน้านี้เดะเลยเพียงแต่ง่ายกว่าง่ายกว่า นะฮะคืออนุกรมผสม ถูกไหมฮะอนุกรมผสม พยายามเขียนก่อนนะ มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสามกำลังหนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสามกำลังสองบวกเศษหนึ่งส่วนสามกำลังสามบวกเศษหนึ่งส่วนสามกำลังสี่บวกไปเรื่อยๆจนถึงเศษหนึ่งส่วนสามกำลัง n นะฮะสภาพเป็นอย่างนี้อืม เอาละสภาพเป็นอย่างนี้ แล้วไงต่อ อือฮึ ให้หา เอส เอ็น นี้ ถูกไหมถูกไหม
อืม
อ่าถ้าสภาพนี้ไม่ยากไม่ยากอันนี้เราให้เป็นสมการที่หนึ่งเลย แล้วก็ สมการต่อไปเราก็เป็น สาม เอส เอ็น เท่ากับเอาสามคูณตลอด เพราะนั้นตัวแรกจะกลายเป็นหนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสามกำลังหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสามกำลังสองบวกเศษหนึ่งส่วนสามกำลังสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงเศษหนึ่งส่วน สามกำลัง n ลบหนึ่งใช่ปะ เป็นสมการที่สอง โอเคไหม วิธีนี้ทำมาหลายทีแล้ว จำได้ไหม เสร็จแล้วเอาหนึ่งกับสองมาทำอะไรกัน เอาหนึ่งกับสองมาทำอะไรกัน
เป็นเศษส่วน
เออเอามาลบกันดิ ใช่ป่ะใช่ป่ะเพื่อที่ให้คู่เนี้ยหายไปเห็นเห็นคู่เปล่าเห็นคู่เปล่า
อืม
เออคู่อยู่ไหนวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นคู่ป่ะ เนี่ยเนี่ยนะ
คู่กัน
เออเออเออคู่กันคู่กันใช่ไหมคู่กันนี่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 คู่กันคู่กัน นะคู่งี้ไปเรื่อยๆอันนี้คู่นี่ เห็นไหม เพราะนั้นเอาใครตั้งดี สองนะ เอาสองลบหนึ่งนะ ข้างซ้ายจะเหลือสอง
อือฮึ
เอส เอ็น ข้างขวาเนี่ยจะเหลือ หนึ่งบวกก้อนใช่ป่ะ ซึ่งก้อนมันจะมีสภาพเป็นคู่ๆกัน เอามาลบกันนะนะ เอ่อหนึ่งส่วนสามกำลังหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามกำลังหนึ่งใช่ป่ะคู่เนี้ย แล้วก็ เอ่อ คือมันบวกตัวลบตัวพี่ไม่ควรใส่วงเล็บเอาใหม่นะ อืม แล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสามกำลังสองแล้วก็ลบด้วยหนึ่งส่วนสามกำลังสองอย่างเงี้ย แล้วบวกด้วยหนึ่งส่วนสามกำลังสามแล้วก็ลบด้วยหนึ่งส่วนสามกำลังสามเงี้ยไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ แล้วตัวสุดท้ายที่เหลือคือ หนึ่งส่วนสามกำลัง n ถูกไหมครับ ประมาณนี้ แล้วไงต่อ ชิ้นกลางเนี่ย เป็นศูนย์ ถูกไหมบวกลบหักล้างกัน เอ่อ ให้หาอนุกรมเหรอ แล้วหนึ่งส่วนสามกำลัง n มีค่าเท่าไหร่วะ ก็ศูนย์เหมือนกันปะ เอาภาพเนี้ยเพราะว่ามันคือลิมิตปะ ผลบวกของอนุกรม เออในในที่นี้หนึ่งส่วนสามกำลัง n ไม่ใช่ตัวเลขแฮะ แต่พี่ดูแล้วมันน่าจะเป็นศูนย์แหละ แล้วก็ เอส เอ็น เนี่ยมันก็เลยจะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง จบ ไหม ตอบอย่างนี้ป่ะทำอย่างนี้ป่ะ เนาะเนาะคือแยกออกมาเป็นสามก้อน ใช่ไหม ทีนี้ขอขอมาร์คข้อก้อนสุดท้ายไว้ก่อนนะ ตัวนี้มันน่าจะเป็นศูนย์ นะครับมาร์คไว้อย่างนี้ก่อน คำตอบคือเศษหนึ่งส่วนสองมีปะ อือฮึ ถ้าพี่คิดด้วยบูฟแฟมนะ หนึ่งส่วนสามนะครับ บวกด้วยหนึ่งส่วนเก้า บวกด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด บวก เขียนอย่างนี้ได้ไหมอ่ะไปเรื่อยๆ หนึ่งส่วนสามกำลัง n เขียนอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ อ้าวดูดิจะฉลาดพอป่ะ เฮ้ยได้ด้วยอ่ะดูดิ ได้ด้วยอ่ะ เจ๋ง มันฉลาดพอสมควรเลยนะเนี่ย นะฮะถูกไหมอันนี้ตรงกับโจทย์เนาะ นี่ไงอืม อ๋อวิธีทำเขาเขาทำอีกวิธีหนึ่ง นะลู่เข้าใช่ป่ะลู่เข้า ศูนย์จุดห้า ชัดเจนนะครับ หนึ่งส่วนสอง นะฮะ นี่ไงหรือหรือเธอจะดูค่าก็ได้เห็นค่าป่ะ ทีแรกเป็น ศูนย์จุดสามสาม แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆเป็น ศูนย์จุดสี่สี่ ศูนย์จุดสี่แปด ศูนย์จุดสี่เก้า สี่เก้า กว่าเนี่ยลู่เข้าชัดเจนเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ อืม ทีนี้มีคำอธิบายไหม ไม่มีคำอธิบายมีเท่านี้ อ่ะมีเนี่ย step by step ขอดูซิ step ที่หนึ่ง สมมุติว่าพี่อยากจะซื้อ โปรจะเท่าไหร่กดดูเหมือนพี่เคยจะซื้อแล้วรู้สึกมันแพง for student เอ่อจะมี step by step เพิ่มขึ้นมา increase computation time สี่จุดเจ็ดห้า สี่จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนต่อปีคือห้าสิบเจ็ดเหรียญ ห้าสิบเจ็ดเหรียญมีค่าเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ด ยู เอส ดี เท่ากับไทย หนึ่งพันแปดร้อย นะ ปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะถ้าได้ใช้มันทุกวัน อืม
แต่ก็ไม่น่าจะไหว
อืมประมาณนั้น โอเค จบจบจบ